สดทำไม
อะ
ใครจะไลฟ์สด
เอ้ย นี่นี่ดูเจ้าของรายการวันนี้ไปถ่ายรายการพี่ใช่ไหมไปไปนั่งหลังไปพี่
นั่งข้างหลัง
ไลฟ์สดทำไมเนี่ย
ฮะแล้วไลฟ์สดโปรโมทงานให้พี่ไง
โอ้ย
เจ๊เจ๊
ไปไป
ครับ
ไปน้ำมันปะนี่
บอเจโอด
ไปนั่นเลยล่ะ อุปกรณ์อยู่ไหนอ่ะ
ทำผม
พี่แกมนั่นแหละ
บอเจ เจโอดไม่ยอม
ไปเอารถจอดไปไป
บอกเจโอดไม่ยอมผมเด้อ
เออว่าจะยอมผมอยู่ป่ะ
ไปรถรถตัวไอไป โอเค
ยอมแต่ข้างหลังนะ
ฮะ
ยอมข้างหลัง
ไปไม่ฉีดน้ำหอมอะไรอ่ะ
เอาไหม
มาด้วยกันเปิดเปิดไปกันดิ
ไม่ฉีดน้ำหอมเหรอ
ฮะเอ้ย
หอมใช่ปะ
นะคะ
อืมหอมหอม
ก็
ใครเพิ่งอาบน้ำ หนูว่ากลิ่นมันเปรี้ยวๆนิดนึง
ฝากทุกคนนะครับผมฝากพี่ๆ เอฟ ซีเก้าร้อย
หอม
กว่าท่านนะครับที่เข้ามาชมวันนี้
ยืมหน่อยเดี๋ยวยืมหน่อย
ก็เพลงผมใกล้จะปล่อยแล้วครับเป็นเพลง
กินเดียวกันเลย
น้ำหอมอะนะ
ล่าสุดของผม
กินเดียวกันเลย
ที่กำลังจะปล่อยในเร็วๆนี้นะครับปล่อยวันที่สิบเดือนนี้เลย ก็เหลืออีกแค่
หอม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 
เจ็ดวัน นะครับเหลืออีกเจ็ดวัน
น้ำหอมพี่เข้ม
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนนะครับ
ตีสองใช่ไหม
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมันไร้บ่น ไร้บ่นให้พี่แจ๊บนะครับข้าวไม่มีกินเลยทุกคน
ไม่กี่เขาแล้ว
หิวข้าวมากเลยเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้ถามเนี่ยถาม
กิน
พี่
เนี่ย
ข้าวหรือยัง
แกไม่มี